สวัสดีจ้าพี่น้อง มามาเนี่ยขอจะพาพวกเจ้ามาสู่ยังเลยจ้า กะละมังเบลอบลาบ่เป็นถ้วยเด้อจ้ากะละมังพี่น้องกะละมัง กะละมังกะละมังเบอร์10เด้อจ้าเนี่ย ขอจะพาพวกเจ้ามาสู่ก๋วยเตี๋ยวจ้าขอเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง หนาวหนาวพี่น้องอันทางนอกน่ะ1 องศาแล้วบัดที่นี่ก็หมอกตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเหลียวหอบแต่บ่เห็นนี่ยังมืดอื้อคือจนปานนี่ บ่าย 2แล้วพี่น้องหมอกยังบ่หนีพี่น้อง อื้อคืออยู่พี่น้องมันเลยเย็นนะแม่พี่น้อง มา ขอจะพามาสวย ก๋วยเตี๋ยวแก้หนาวจ้ะมาผู้ใดเข้ามาแล้วก็จะลืมเด้อจ้ะฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe จ้ะใบบักกูดด้วยกันได้เด้อจ้าเด้อพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อจ้าเด้อเผื่อมีเมนูแซ่บๆสิได้บ่พลาดเนาะจ้าเนาะ อันลูกชิ้นก็เฮ็ดเองเด้เนี่ยจ้ะ ลูกชิ้นก็เจ้าของเฮ็ดเองพี่น้องไปซื้อเขากินมันแพงพี่น้อง เฮาอันใดที่ว่าเฮาอยู่ต่างประเทศอันใดเฮาพอประยุกต์เฮาพอเฮ็ดกินได้เฮาก็เฮ็ดกินเองจ้ะ ภาษาซื้อเนื้อหมูมาแพ็คหนึ่งครึ่งกิโลกะ3 ยูโรกว่าเองพี่น้องครึ่งกิโลนั่นน่ะ คันเฮาไปซื้อนำคนไทยเขาเฮ็ดน่ะพี่น้องกิโลละ15 ยูโรเฉพาะอันลูกชิ้นน่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ซื้อกิน ว่าเจ้าของเฮ็ดกินเองเป็นอยู่ข้อยก็เฮ็ดกินเองพี่น้องหมดแล้วถุงสุดท้ายแล้วเนี่ย สิได้ซื้อมาเฮ็ดอีกแล้วหมดอีกแล้ว ลูกก็กินดี แบบ พอกินก๋วยเตี๋ยวรส เปรี้ยวหวานพี่น้องก็กินอ่ะ ข้อยสิบ่กินเน้นเผ็ดพี่น้องข้อยสิกินเปรี้ยวหวานกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง อากาศร้อนๆเนาะจ้ะเนาะอัน สดก๋วยเตี๋ยวมันไม่แห้งไม่แห้งเนาะจ้ะเนาะอากาศหนาวๆไหม สดแนวร้อนๆทั้งเสียพี่น้องอันเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ไปได้เส้นน้อยมากครับพวกพี่น้องมั้ง เส้นน้อยคักน้อยเนี่ย น้อยแห้งโพดแสดงว่าข้อยได้เส้นก๋วยเตี๋ยวเบอร์ S มาข้อยบ่เบิ่งดีปกติข้อยได้กินเบอร์ M พี่น้อง ผักข่อยกับผักกะหล่ำไปซื้อได้พี่น้อง ข่อยบ่ได้ไปร้านจีนบ่ได้ไปซื้อถั่วงอกจ้ะ ข้อยมักใส่ผักหลายๆพี่น้อง สู้ซ่าคักแม่พี่น้อง มีแฮง ซดน้ำร้อนมีแฮงมีแฮงเนาะพี่น้อง แต่คันอากาศหนาวอากาศร้อนก็บ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ย ซดน้ำมันร้อนนี่สิเหี่ยแตกเลยแหละพี่น้อง ข้อยสิเฮ็ดกินเฉพาะหน้าหนาวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหน้าร้อนข้อยบ่ค่อยเฮ็ดกินพี่น้องเพราะว่ามันร้อนมันทรมานเนาะพี่น้อง ข้อยมักเฮ็ดกินหน้าหนาว หน้าหนาวซดเข้าบ้านมีแฮงพี่น้อง สู้ซ่า น้ำซุปข้อยก็ต้มใส่กระดูกหมูพี่น้อง ต้มกระดูกหมูเปื่อยๆเปื่อยๆ ซดน้ำมันร้อนโอ้ยมีแฮงหลายหนาวๆพี่น้อง เส้นเปื่อยโพดเส้นน้อยๆนี่ข้อยบ่มักปานใดเด้อข้อยมักเส้นใหญ่ๆ ซดน้ำข้อยมักซดน้ำพี่น้องข้อยมันมีแฮง ผักสดผักหยังข้อยก็มากินกับบ่เป็นนี่พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวข้อยสิกินแบบนี้เลยพี่น้อง เอาผักมาก็ลวกใส่แล้ว สู้ซ่า บ่ได้ข้อยก็พาพวกเจ้ากินแต่ตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง นี่ข้อยได้พามากินก๋วยเตี๋ยว ซดน้ำเปรี้ยวๆหวานๆโอ้ยมีแฮง ชื่นใจ กระดูกหมู คันไม่ไงตาสวนเสร็จมันยังค่อยแซ่บพี่น้อง สุดยอดจ้ะ สดน้ำพี่น้องเว้ย ไม่แห้งค่ะได้ดี หนาวๆ ลองมึงด้วยจ้ะสดน้ำมันร้อนโอ้ ชื่นใจจ้ะ ไม่แห้งสดน้ำพี่น้อง น้ำหูน้ำตาแตกพี่น้อง สู้ซ่าคักหลายพี่น้องเลย กินกับเห็ดแดงหอมๆพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวสิได้ไปซื้อหมูมาเฮ็ดอีกแล้วจ้ะหมดแล้ว ลูกสาวก็มักกิน สาวก็มักกินพี่น้องน้ำเห็ดก๋วยเตี๋ยวบนมักใส่ลูกชิ้นของใจพี่น้อง แต่ว่าลูกชายบ่กินพี่น้อง แซ่บเป็นน้ำย่อย ว้าน้ำย่อยค้างพี่น้องเลยแซ่บหลาย สดน้ำได้ก็อิ่มเป็นเด้อพี่น้องเลย มักสดน้ำไม่แห้ง โอ้ซ่า เดี๋ยวจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อผู้ใดมารับชมมาฟังกันเนาะจ้าเนาะไปเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ้าเด้อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะเนาะจ้าเนาะพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้า โอเคแล้วจ้าบ๊ายบายสุขุสุขุนจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ